กว่าจะมาเป็นงานแต่งที่สวยอลังการแบบนี้ เบื้องหลังจะเป็นยังไง ไปดูกัน เริ่มกันที่งานหมั้นตอนเช้า จัดเป็นโทนสีชมพูสดใส กับสีเขียวสดชื่น เหมือนฤดูใบไม้ผลิแนวธรรมชาติ แต่ก็ยังมีความหรูหรา สตูดิโอที่นี่มีเสาที่ใหญ่อลังการมาก เราก็เลยตกแต่งด้วยใบไม้ดอกไม้เลื้อย เพื่อให้ดูเป็นธีมเดียวกัน เหมือนหลุดเข้าไปในป่าที่เต็มไปด้วยความสดใส และอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนี้ก็คือ backdrop ก็เจ้าบ่าวเขาขอเจ้าสาวแต่งงานที่ Valley of Fire หรือหุบเขาแห่งเปลวไฟที่ประเทศอเมริกา เราก็เลยยกหุบเขามาไว้เป็นสัญลักษณ์สำคัญของงาน และเพราะเป็นสถานที่แห่งความทรงจำเราก็เลยไม่อยากใช้โครงมาวางแข็งๆ บวกกับเทรนด์ช่วงนี้ที่ตกแต่งด้วยผ้ากำลังมาแรง ก็เลยได้หุบเขาที่มีความพริ้วไหว สวยเป็นธรรมชาติแบบนี้เลย พอเข้าสู่ช่วงเย็นงานก็เปลี่ยนเป็นโทนชมพูนูดน้ำตาล ครีม ขาว ให้ดูคลาสสิกขึ้น แต่ก็ยังดูนุ่มนวล และนอกจากภูเขาที่เด่นๆอยู่กลางงาน เราก็อยากให้มีดอกไม้โอบล้อมรอบๆ ตรงบันได และกระดาษสาที่เสริมไปกับผ้าให้ดูพลิ้วไหวขึ้นไปอีก ส่วนโต๊ะงานเลี้ยงก็จัดเป็นการแลนยาวสไตล์ยุโรป พร้อมดอกไม้ที่จัดให้กินข้าวได้แบบไม่บังหน้าเพื่อน เสริมด้วยแสงเทียนจากเชิงเทียนมากมาย ให้ mood ที่ dramatic และโรแมนติกมากขึ้นค่ะ ใครที่ชอบงานแต่งงานที่เล่าเรื่องราวแบบนี้ ฝาก Tietheknot Wedding ไว้ด้วยนะคะ